มันนี้มาพบกับน้อยอีกเช่นเคยเนาะมันนี้น้อยจะพาทัานชมไปใส่กับดักนู่นเนาะว่าเข่าวว่าทุนนี้มีนู่นไรมราจะลงมาบังใส่กับนู่นบังเนาะกับดักเนาะว่าจะถือหรือบ่เป็นดังนั้นเราไปบลงความกันเลยเนาะท่านผมเอาขั้นตอนทำอิดเราจะมาขุดมันตน้นเนาะขุดมันต้นเพื่อที่ไปเป็นเนื้อเนาะ 雨 ій�arl មមែទៀៗ្៣ក្្្៪ំទ៊不會 disappear ក្្៪្ៜំ �muş ជ៚ e r i อ๋มีเยอแล้อ๋อมันย the <ination iden> ังก <in the> <instead> ําลังซอกบนไสก่อนเนาะเพราะดูซอกใส่กับนูมันบ่มันง่ายเด้อเนาะใส่ทุิทุเดนก็บ่ทึกเนาะต้องอกใส่บนที่มันมีอันกินเนาะตมตม โอ้ต้นฟอนต้นฟอน ดرجو تركه ต้นควายเห็นบ่ น,นี่เราขึ้นก็ขึ้นมาจะมาย่ำเนาะ này mình không khao nó Mình hiền Hãy ทำสมบึงเลิศเนาะมันจะคุยเป็นคุยเนาะมันจะเข้าไปคือคุยตุนนี่แหละเนาะแต่ว่าบุมแม่เมนาะอันนี้มันนู่นู่พุกเนาะ ្័់់ោ៏់ក្្្្មៃៗ់ក្្្មៃៅ្្្ บางท่านก็ยังเป็เคยกินเช่นเนาะนุ่ฟุกไครนู้ให้ธรรมดาเนาะแต่ว่าเป็นนู้ชนิดใหญ่เนาะแล้เนาะนุ่ฟุกโอ้โหร้านคุณทุก ជ្រាប់ពីនខ្ញើម្រំ់ខ្ញើម្រំ

ทำซมเดี๋ยวนี้เราจะได้ลาทำซมไปก่อนเนาะพบกักำม่อีกมื่นเ้าเนาะและเราจะมายามอีกเธอหนึ่งเนาะเพราะแรงวันนี้นนมันมืนมดแล้วเพราะพอดีใส่กับพอดีหมดแล้วนนเนาะสบายดีทำซมมืัอนี้ผมมายามกับเนาะยามก,กับดักนู่น เรมื่อาเราใส่กับนูไว้เทนี้เนาะมือนี้เามายามมาเิ่งนกันเลยเนาะว่าจะถึกดูโอ้ถึงแล้วทาสน่บ่ถึงแล้ว หตายเธอทั้ซึ่งหมตายเธอทับงซึ่งด yep, ังน pues uh, ี้บุเน่ะบุแล้วิดไปดังนึงแล้วโอ้มันกัดมันเลยบลัน mẹ học xong kín màn tê bola nó mọc bung nhanh nọc chị té học xong lẹo mẹ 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 nè, mẹ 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 phúc, nụ phúc. Nụ, nụ phúc. Lục lục lúc nó thấp lúc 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 nó lúc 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 lúc

Hãy chị nhang mấy em cấp tuần sau nó nó tham sông bưng lên bận nhạc tuần sau nó mấy em tuần sau nữa mình nè ba không anh ấy bảo nó anh nó เมียนที่บานะโอ้นังท่าแล้วทับซมเนื้บัวไตเถื่อบัวไตเถื่อโอ้ยมานมันมันมันคือมานแทลล้ลูกพุกกลูนูพุกโน่นนี่เน่เม,าามียามยามเมื่อคืนนี้บ่ได้เดนูซามโต Oh, man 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 man, xin được đây lên, nè. นูนนูนนูโอ้บางด่านี้กบถึกบังดังนกันเอาไว้เมื่อคืนนี้เนาะเมื่อคืนเรามายำบกทึกโอ้กับเสียทับซุ้มกับเสียกับเสียโอ้ นี่มันลากขึ้นมาเลยพี่โอ้โหคนติดเนี่ยคนติดกับโอ้ยนอนนอนนอนเสียใจเลยน่าจะเป็นหนูง่ับทำซันหลุดเนาะลงไปบุ้นอยู่แค่น้อง เจออะไเนาะโอ้โอ้ยอ,อันนี้คือเกา่าน,นี่ก็คือกันลันละละ,ละท่านผู้ชมโอ้แม่คนเนี่ยบางคนมันเลยคนยาวขนาดโอ้ เฮ้ยยามทางใดก็ลุดหมดเนาะคนอมันกับอ้อนกับมันอ้อนเนาะมันก็เลยลุดถ้ากับแข็งนี่อยู่แล้วเนี่ยบังดูดางนี้นะบังดางนี้ดูโอ้ย,อยู่ในหูโอ้าวนู้นนู้นู้ อันนี้อันนี้เมนูให้นะอันนี้เนาะนูนาเนาะูให้นูนาอันนี้นะเนี่ยอันนี้เป็นเมนูพุกเด้อร์นู่นบ้านเฮาเนี่ยนะเว้โอ้ยเนาะเนาะเนาะถือประทินนู่ให้นี่คือเราจะถือถือนูพุกอีก น, αι, น, αι, น, αι, นี่นี่ผลงานของบาทองเนาะนี่โอ้ยว่ายามกลางกลางคืนถึกน้อยมียามตอนเช้าคือว่าเอาแขนหนึงเนาะ,อะเอาทำซุม,มนอยพาทำซุมม,มายามกลับแล้วก็พาทำซุมมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเดยเนาะเบิ่งภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะว่าเป็นอะไรเนาะเป็นอะไรนั้นเราไปเบิง่งความกันเลยเนาะ พอพับบรรยากาศนิมเซานี่มันก็ดีพอสมควรตอนบ่ฮ้อนเนาะนี่โอ้ยมื้อนี้บ่เคยมีหมอกปานดมื้อนี้นะจะบ่เคยมีหมอกอากาศ จะสว่างปลดปลงนิดนึงเนาะวันนี้นะบ่ค่อยมีมอกไปยามกับยามเศร้าน้ำกันเนาะพยายามกลางคืนมันบุคอยปันได้พยายามตอนเช้าวันนี้คือว่าออมม่นนิดน,นึงเนาะโอ้คางนี้เนาะ ถุ่มซมหญ่ขนาดนูให้น้อน <|so|> ูแดงโอ้ลูกนูแดงคู่หญ่เทียโอ้ยน้ะยำไปตอนเ้นี่ หืบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นสัตว์ที่เฮาเลี้ยงเนาะมันสัตว์อยู่ในป่าบางทีก็มานบางทีก็บ่มานเฮาเลาะๆใส่แบบนี้เนาะบางมือก็มานบางมือก็บ่มานเนาะโอ้ยนี่ๆนีมาแล้วทําซุ่มโอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้นะโอ้โหปาถึกดังยังไม่เดียวจีลุดทานู้ชมโอ้ถ้าลุดในใบอีกแล้วเนี่ยโอ้ยสีมือบาท้องพนวาเนี่ยโอ้นูพุกนูพุก ันนี ni y ni y ้มันยังเป็นลูกมันเนาะลูกนูพุกเนาะนี่นะลูกนูพุกลูกนูพุกเนาะทำซ้ำโอ้ยตัวใหญ่ขนาดตัวนี้ยังก็ทำใหญ่แท้อเนาะนี่เนาะอันนี้ยังโอ้ยยังเป็นลูกมัน ถ้าถูกคอถูกแม่มันโอ้ยยอดความใหญ่เอาอีกแล้วทำซุ่มนี่เน่โอ้ยถอกกันเลยเนาะส้ำกันเลยส้ำกันเลยสองตัวนี่โอ้ยนี่ยสองตัวแล้วมานี่นะโอ้ยคัก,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 กโอ้ย ตอนสมมุนี้มานเด้ท่านผู้ชมมานแทๆ้ๆโอ้ยคือขึ้นใจขึ้นใจนิดนึงเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ายามได้แต่3ตโอ้ยคือว่าบ่คักปานไดเมื่อคืนนี้ตนมนี้คือว่าโอเคเนาะถือว่าได้สนี้ก็พอใจแล้วยังบ่มเนาะกลับะ Ach, okay, giảm đàn. oh. <laughs> <laughs> phải lưu ý. Mamba, mọi người đang nằm. con đang ngay, wow, Nu, nay nữa, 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 mình nuôi nhai mà kinh xâm này hả? Ừ. Ôi, xìa phải lạ Thịt nuôi nôi con Oh, hey. บ่ทันี่เนาะมื้อนี้ถือว่ามานสมควรแน่แม่นอีกแล้วท่านผู้ชมแน่อันนี้บ่แม่นนูุกเนาะนี่เนาะนูให้นูนาโอ้ยีบ้านเฮาโอ้อันนีนูนาเนาะท่านผู้ชมนี่มีคร จะพูดมีใครมาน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 ตอนเอ้มุนีมานเลยเต็มทุ่งแล้วนี่จะย้อนไปเรื่อยๆนะ ซมมื้อนี้เนาะมื้อยามตอนเชามื้อนี้นี่นะโอ้ยถ้ามันบ่ันลานี่ดลายเติบเนาะมันันลลแล้วก็ถึกหนูน้อยเด้เฮาบ่เอาหนูน้อยเนาะเฮาทิ่มเนาะหนูน้อยเนาะเฮาทิ่มมันเนาะพ่มันน้อยพเอามือบูชดด้เนาะเอาแต่ตัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ทำสมหมอน,นี้น้อยกับบาท่องจะได้ลาทําำผสมไปก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้ออย่าลืมทำสมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พร้อมเนาะกดซับสไครต์รือว่ากดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะเอาบ๊ายบาย